นี่นะจ๊ะมาตามล่าหา เขาเรียกอะไรอะประติมากรรมน้ำแข็งอันสวยงามของธรรมชาตินะคะ มาที่หมู่บ้าน Skattungbyn นะคะ Skattungbyn เสร็จแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้หา ซูเปอร์มาร์เก็ตให้เจอนะคะ เราขับมาเรื่อยๆอยู่นะ
Det finns supermarket här, det finns en lantaffär.
ว้าว
Liten butik.
Liten butik นะคะ ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตว่ะ
Nej, det finns inte supermarket. Det är stort det.
โอเค โอ้ย บ้านเขาวิวสวยเนาะ ดูสิ เป็นภูเขานะ แต่ว่า อากาศวันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
Skattunge handel, livsmedel.
มันฝนตกซื่อๆซ้อๆนะคะ
ฮะ
Och sen vet jag inte någon var vi ska.
เออ ขี่ไปเรื่อยๆก่อนนะ มาแล้วนะคะมาแล้วนะ
Höger.
Ja, höger.
คะเราจะเห็นตรงนู้น นะ
Höger den vägen blir
มันจะเป็น
den ซอหุ้นนะอุ้ม
เนี่ยก็ร้านใหญ่อยู่นะนี่เห็นไหม
เออ เนี่ย
จะมีปั๊มน้ำมันด้วย
โกอินเดแฮ
เออ นี่นะ
Ja, och sen då?
ถ้ามันพูดถูกนะ
เลี้ยวขวาเข้ามาเลย ถ้าเจออันนั้นเสร็จ เลี้ยวขวามาไปเรื่อยๆอ่ะใกล้บ้านพี่กายอ่ะแม่
ใช่ถ้ามันบอกว่าถ้าเข้าไปแล้ว
มีจากไหนบ้านพี่กายแม่จำได้ก่อน
ผมดู
มีไหนบ้านพี่กายอ่ะ
ไปอีกมอส
ในซอยอ่ะ อ๋อ เออ ขับเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะ เราจะติดตามไปก่อนนะ นี่นะคะ มาเรื่อยๆเลยก็พัก
Den två väg och sen den så det är i högre.
หวานกับพุ่นก้า
เออ
เออเกิดแบบ
höger.
Ja, höger. Ja, men sen där har du också höger.
ฮอน มีไหนบ้านพี่กายมีไหน เฮิร์ดนนทิงสมยอกวิเดตาอัดดิเคนแวกัน เราจะดูยก
Två Barangay Anderson.
Fem!
อ๋อเดี๋ยวก่อนเนอะนี่นะคะ ตรงมาเรื่อยๆเมื่อกี้ถึงทางแยกก็ไม่ต้องแยกนะคะ ตรงมาเรื่อยแล้วก็จะถึงเหมือนทางเบี่ยงขวากับซ้ายมาทางด้านขวา
มาเลย
ไปเรื่อยๆ ก่อนนะ
Där har du också höger. Det står rakt fram.
เชื่อรับฟังเอา
นะคะเมื่อกี้นะ เลี้ยวขวามาใช่ไหมจากที่แยกมันจะมีแยกขวากับซ้ายก็ขวามา แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะห้ามไปทางไหนนะ แล้วก็มาเรื่อยๆเนี่ย
เจอรถมากมาย
เราก็ตกใจว่ามันจะหลงทางไหมไม่หลงนะ แล้วก็จะเจอรถเยอะแยะเลยนะคะ จอดข้างทางเดี๋ยวเราจะไปบุกกันนะคะ นะคะ จากเมื่อกี้ที่เห็นรถจอดเยอะๆนะ ไม่ต้องจอดนะ <laughs> ตรงมาเรื่อยๆ แต่มันทางจะแคบหน่อยอย่างเงี้ย ระหว่างทางก็จะเห็นคนเดินมาเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะมีอย่างเงี้ยเหมือนเป็นที่ที่แอบจอดรถได้นิดนึง พอดีตอนเรามามีรถจอดอยู่หนึ่งคันมันก็เลยรู้ว่าเขาจอดที่นี่กันแต่ถ้ามันไม่มีรถอะนะก็ต้องสังเกตเอาเอง แล้วด้านข้างทางก็จะเห็นเหมือนเป็นทางเดินเข้าไปอย่างเงี้ยด้านขวามือนะให้สังเกตด้านขวามือนะ มันจะมีทางเข้าไป ลึกลับนิดนึงก็พยายามเข้าไปนะคะเดี๋ยวเราจะบุกกันเข้าไป โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นคนมากันเรื่อยๆเลยนะ ว่าไงคุณนาย <laughs> อันนี้ ไปวีโก้เดี๋ยวลูก นี่นะคะระหว่างทางก็ทุลักทุเลนิดนึง <laughs> สู้ๆอันนี้สู้ๆ <laughs> ไปเรื่อยๆเลยนะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะ เขาว่าไม่ไกลละเดินไปนิดเดียวเนาะ ชื่อใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วดูสิโอ้โหความยิ่งใหญ่อลังการของธรรมชาตินะ ต้นสนสูงใหญ่อลังการ ตื่นเต้นจังตื่นเต้นจัง มาถึงแล้วนี่ไงเขามาดูกันเราอ่ะ ไม่ไปเที่ยวที่อื่นนะคะเพราะว่า
เออ
มันไกลแล้วก็เที่ยวใกล้ๆบ้านเอา
งามเหมือนกันเนาะ แต่ฟิน
เฮ้ย ว้าว fantastic อันนี้ตัวเด็กน้อยนะคะดู แล้วมันสูงใหญ่ขึ้นไปโอ้โห ฟิน Det är natural eller? Natural De gör อ่าเวมเขาทำว่ะ เขาทำ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อสวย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 
มีคนปล่อยน้ำลงมาหั่นน่ะพี่อ้อน
Någon gör เขามันไม่ได้ธรรมชาติจริงๆนะมีคนทำแต่ว่ามัน เกิดจากการแข็งตัวของน้ำแข็งนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกที นี่นะคะคนก็มาเที่ยวกันเต็มเลยเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเพราะว่าคนมันเยอะมากเราก็กลัวไวรัสนะคะ โอ้ยเห็นไหม เขาปล่อยน้ำลงมานะคะจากข้างบนทีละน้อยทีละน้อยให้มันย้อยลงมาจนมันเป็นอะไรที่สวยงามแบบนี้จริงๆมันเป็นแค่ตรงเนี้ยนิดเดียวเองแต่คนก็มาดูกันนะคะขับรถมาดูกัน ตรงนี้มันก็สวยอย่างเงี้ย เป็น ต้นไม้ เราให้ดูชัดๆไปแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านละ นี่แหละค่ะมันก็เป็นข้อดีของน้ำ อากาศหนาวเป็นข้อดีของน้ำแข็งอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะมันก็สวยงาม สวยงามเนาะ น้ำมันย้อยลงมา เป็นประติมากรรมอย่างหนึ่งเลยนะมันว่าโอ้ย กลับแล้วนะกลับแล้วนะเห็นไหมคนเลย ได้พานี่มาเที่ยวมั่งว่าดีใจจังเลยนะคะ ไง นะคะเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาดามออนแอนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะพาไปเที่ยวที่นั่นที่นั่นที่กันนะ Hej då เพื่อนๆก่อนแล้วอันนี้ Hej då vinka vinka <laughs> อารมณ์บ่จอยนะคะ <laughs> ตื่นนอน โอเค บ๊ายบายนะคะ รักษาสุขภาพเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะแนะนำหน่อยนะคะขากลับนะให้ ขับรถออกมาเลยไม่ต้องกลับรถนะเพราะว่ามันจะยากสำหรับรถมันเลนเดียวนะมันอาจจะรถสวนกันลำบากเนาะก็เลยขับตรงออกมาเลยแล้วก็มา เรื่อยๆอีกสักหน่อยเดียวก็จะแบบเหมือนสุดทางเดินนะตรงไปไม่ได้แล้วก็เบี่ยงมาทางซ้ายมือนะเลนซ้ายมือแล้วก็ ขับออกมาเลยก็จะ ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่เป็นแบบอ้อมนิดนึงเองไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงเห็นเขาบอกมาว่านะคะคนทิสลานนะคะคนรัสเซียเอ้ยทิสลานนี่เยอรมันนะคะคนเยอรมันเขาเคยไปทำ ice hotel มาเขาก็เลยเหมือนเขามาอยู่ที่เนี่ยแหละเขาก็เลย เหมือนจะแบบอยากให้ทำให้สวยๆนะเขาก็เลยมาทำเอาไว้นะแต่เราไม่รู้ว่าเขาทำมากี่ปีแล้วปีนี้เป็นปีแรกก็ที่อ้อนมาดูนะคะ Men förra året finns inte.
Jag vet inte.
อ๋อถามผัวก็ vet inte อย่างเดียวนะคะก็ตามนั้นเนาะนี่แหละค่ะเป็นประวัติคร่าวๆที่เขาเล่ากันมานะว่าคนเขามาทำเอาไว้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ และเจอกันคลิปหน้านะเจ๊บ๊ายบายดูวิวทิวทัศน์ไปโอ้ยสวยเนาะสุดหู ตาหิมะหิมะหิมะนะคะ
บ้านเขาก็งามอยู่เนาะ
นี่นะคะหมู่บ้าน Skattungbyn นะคะ
สวยเหมือนกันนะ
มันจะแบบว่าเป็นเนินเขาขึ้นไปอะนะถ้า มองมาด้านนี้จะเห็นแบบ โอ้โหสวยวิวสวยหลักร้อยหลักล้านเลยนะคะเพราะว่าเป็นแบบว่าหลังชนภูเขา ข้างหน้าก็จะเป็นแบบหมอกเหมยนะคะโอ้ยโรแมนติกซะไม่มีอะไรดีเลยนะคะ <laughs> ซะมีดีเยอะแยะโอ้ยพูดก็ผิดโอ้ยอยากตาย นะคะเห็นไหม ถ้าใครอยู่บ้านแถวนี้นะคะวิวสวยสวยนะคะ Skattungbyn นะคะ
อ่า
นานๆเราก็มาเที่ยวทีเนาะมันอยู่ใกล้บ้านเรา หน้าร้อนก็สวยนะคะ
สวยงามมากค่ะ
แต่วันนี้ขนาดอากาศไม่ค่อยดีนะ ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะจ๊ะ โอเค มาแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันนะ